คุณผู้ชมครับใกล้จะถึงโอกาสวันสำคัญนั่นก็คือวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม 2565 ที่จะถึงนี้ครับตอนนี้เรียกได้ว่าทุกภาคส่วนนะครับก็ออกมาทำกิจกรรมเพื่อสังคมกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวรวมไปถึงในภาคส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็มีกิจกรรมจิตอาสาเพื่อสังคมเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทางด้านของพลตำรวจโทจิรภพ
ค่ะ อา
ภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็นำเจ้าหน้าที่ตำรวจจิตอาสาจำนวน 200 นายร่วมบริจาคโลหิตที่สภากาชาดไทยและที่โรงพยาบาลตำรวจด้วยครับ ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือผบชก.พร้อมด้วยข้าราชการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางร่วมกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิตเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงหรือวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม 2565 อีกทั้งยังถือเป็นการสนับสนุนให้ทางสภากาชาดไทยมีปริมาณโลหิตสำรองอย่างเพียงพอนะครับพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆอย่างเช่นสถานการณ์โควิด -19 ในปัจจุบันที่เกิดภาวะขาดแคลนโลหิตเป็นอย่างมาก
ค่ะ
และส่งเสริมให้ข้าราชการตำรวจในสังกัดมีความเสียสละมีจิตสำนึกทำความดีด้วยหัวใจอันนี้ดีเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือเป็นการทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนหรือทำความดีเพราะว่าอยากจะทำจริงๆนั่นเอง
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นการทำความดีเพื่อส่วนรวมและประเทศชาติตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นั่นเองครับ
สำหรับกิจกรรมการบริจาคโลหิตในครั้งนี้นะคะก็มีการแบ่งกำลังพลออกเป็น2ส่วนด้วยกันค่ะซึ่งส่วนที่1เนี่ยก็จะมีการทำการบริจาคโลหิตให้กับโรงพยาบาลตำรวจจำนวน50นายอีกส่วนหนึ่งนะคะส่วนที่2เนี่ยก็จะทำการบริจาคโลหิตให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยค่ะซึ่งนำโดยข้าราชการตำรวจจิตอาสาระดับผู้บังคับบัญชา30นายและกำลังพลอีก120นายรวมจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยนะคะ200นายด้วยกันค่ะ
ซึ่งพลตำรวจโทจิรภพกล่าวนะครับว่ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้ดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันสำคัญต่างๆเป็นประจำอย่างต่อเนื่องและกิจกรรมในครั้งนี้ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้เชิญชวนข้าราชการตำรวจทุกกองบังคับการในสังกัดให้มาร่วมกันบริจาคโลหิตนะครับเนื่องจากโลหิตของเรามีความสำคัญต่อผู้ที่กำลังประสบเหตุหรือโรคภัยเป็นอย่างมากและนับตั้งแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ขึ้น ทางสภากาชาดก็ประสบภาวะวิกฤตขาดแคลนเลือดอย่างต่อเนื่อง
อืม
โดยทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจึงเล็งเห็นความสำคัญและนำกำลังพลจิตอาสาเข้าร่วมรับการบริจาคโลหิตเรื่อยมานั่นเองครับ ทีนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการเตรียมตัวก่อนที่จะบริจาคโลหิตหรือบริจาคเลือดกันสักนิดหนึ่งนะครับคุณรันนะครับอย่างเช่นข้อแรกก็คือต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย
ค่ะ อา
5 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับใครที่นอนน้อยกว่านี้นะครับก็งดการบริจาคโลหิตจะดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
2 สุขภาพต้องแข็งแรงพร้อมที่จะบริจาคโลหิตงดบริจาคเมื่อรู้สึกไม่สบาย
อืม
3 หากอยู่ระหว่างรับประทานยารักษาโรคขอให้แจ้งแพทย์หรือว่าพยาบาลผู้ตรวจคัดกรองสุขภาพทุกครั้งก่อนนะครับ 4 ก็คือดื่มน้ำ
ค่ะ
3-4 แก้วก่อนบริจาคโลหิตเพื่อที่จะช่วยลดโอกาสการเป็นลมหลังการบริจาคโลหิตได้นั่นเองครับ 5 ก็คือรับประทานอาหารเป็นประจำนะครับก่อนมาบริจาคโลหิตเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงอย่างเช่นงดเลยนะครับก็คือข้าวขาหมูข้าวมันไก่แกงกะทิขนมหวานก่อนมาบริจาคโลหิตอย่างน้อย
ค่ะ
6 ชั่วโมงนั่นเองครับ 6 ก็คืองดสูบบุหรี่ก่อนและหลังบริจาคโลหิต 1 ชั่วโมงและข้อที่ 7 ก็คืองดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 24 ชั่วโมงหรือว่าในรอบ 1 วันก่อนที่จะเดินทางไปบริจาคโลหิตนั่นเองครับ
นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่บอกว่าในช่วงวันหยุดยาวนี้ไม่รู้จะไปไหนแล้วก็อยากร่วมทำบุญก็สามารถเดินทางมาบริจาคโลหิตกันได้สำหรับท่านที่มีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่
ครับ
45 กิโลกรัมขึ้นไปนะคะ
ครับ
สามารถเดินทางไปได้เลยที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยหรือจะมาที่โรงพยาบาลตำรวจก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เราสองคนก็ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกๆท่านด้วยนะคะที่ได้ร่วมมาบริจาคโลหิตในครั้งนี้ด้วยนะคะ
กองบัญชาการสอบสวนกลางก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ช่วยเหลือประชาชนคนไทยนะครับ แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนนะครับ ใครที่มีโอกาสนะครับได้มาร่วมกันบริจาคโลหิตที่ไหนก็ได้นะครับ ในประเทศไทยขอให้ส่งเข้ามาสภากาชาดหรือว่าที่โรงพยาบาลใด ๆ นะครับ เพื่อช่วยเหลือคนไทยด้วยกันครับครับ ในส่วนของตำรวจสอบสวนกลางนะครับ เรามีการทำจิตอาสานะครับ เป็นประจำทุกเดือนนะครับกองบัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยมี 13 กองบังคับการนะครับ แต่ละกองบังคับการก็จะทำ1เดือนต่อ 1 กองบังคับการนะครับ เท่ากับว่า 1 เดือนต้องมีอย่างน้อย 13 กิจกรรมนะครับ ตลอดปีก็ 13 คูณ 12 นะครับ ก็ตก100กว่าครั้งนะครับ มีทั้ง ที่ทำประจำเดือนแล้วก็มีอีเวนต์ใหญ่นะครับ อย่างเช่นมีงาน วันคล้ายวันพระราช วันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ ก็เราก็จะมาระดมกัน รณรงค์กันนะครับ ที่จะทำในอีเวนต์ใหญ่อีกทีหนึ่งครับ หรือว่ามี กรณีที่มีผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ในเหตุการณ์ใหญ่ๆเราก็จะรวมกันนะครับ ไปช่วยพี่น้องประชาชนครับ ตามที่ต่างๆ ขอบคุณครับ